รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอน อธิษฐานพรรษา เป็นเมล็ดพันธุ์อันอุดม ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีนะจ๊ะ หลานรักของยาย ทั้งสติมาปัญญาเกิด แล้วก็หลานๆทางบ้านด้วยเลยลูก ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนลูก หลายคนก็กำลังเรียนรู้ว่าจะต้องปรับตัวเองอย่างไร เราอยู่กับฝนเหมือนเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อุดมลูก ฝนตกลงมาแม้แต่เพียงเม็ดเดียว เมล็ดพันธุ์ก็พร้อมที่จะหยั่งรากลงไปในดิน แล้วก็ให้ร่มเงากับโลก นี่คือความหมายของฤดูฝนที่ทำให้ชีวิตของเรางอกงามนะจ๊ะ ส่วนสติมาปัญญาเกิดรู้อยู่แล้วนี่ ว่าเวลาที่เราเข้าสู่ฤดูฝน เราก็เตรียมที่จะเข้าพรรษากันแล้ว การเข้าพรรษาคือการเข้าสู่ฤดูกาลที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาของเรางอกงาม
ใช่ครับ เพราะฤดูฝนน่ะ เป็นฤดูแห่งความงอกงามที่มีทั้งดินน้ำไฟและลม แสดงปาฏิหาริย์แห่งความเติบโตและก็งอกงาม เป็นฤดูกาลที่ทำให้เมล็ดพันธุ์อันอุดม เหมือนพวกผมอ่ะได้มีโอกาสเติบโตขึ้นครับ
ใช่ลูก การที่เรามีชีวิตที่จะทบทวนตัวเองในช่วงเข้าพรรษา คือการเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่เป็นฤดูกาลที่เมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะมาอย่างอุดม ที่พร้อมที่จะงอกงามต่อไปเลย คุณยายเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็ต้องฝึกที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อุดมนะจ๊ะ แม้แต่เราอาจจะต้องเผชิญกับอะไรที่เรียกว่าปัญหานะลูก แต่ปัญหากลับกลายเป็นความสำเร็จเพราะเรามีปัญญาไงจ๊ะ เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาจึงเป็นเหมือนแสงสว่างในใจของเรา เสถียรธรรมสถานมีช่วงเวลาดีๆในสามเดือนนี้ ที่จะให้คนเริ่มต้นตั้งแต่มาเริ่มอธิษฐานพรรษาลูก การอธิษฐานไม่ใช่การอ้อนวอนขอนะจ๊ะ แต่การอธิษฐานคือความตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จ เรามาลดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาของเรามีสติปัญญาเป็นที่พึ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเรา ในสามเดือนแห่งฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนแปลงภายใน ก็จะทำให้หัวใจของเราเป็นที่พึ่งได้ และเมื่อเราพึ่งตัวเองได้สติมาปัญญาเกิดรู้แล้วล่ะ เราก็จะเป็นที่พึ่งของโลกได้ใช่หรือเปล่าลูก
ใช่ครับคุณยายจ๋าครับ เรามีสติปัญญาเป็นที่พึ่ง เพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสเติบโต แล้วก็เป็นที่พึ่งของโลกได้ครับ
หลานรักของยายก็ฉลาดและไม่ขาดปัญญาอย่างนี้แหละช่วงต่อไปคุณยายอยากให้พวกเราเห็นว่าพ่อแม่เขาบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้เราตั้งแต่อยู่ในท้องน่ะลองไปฟังดูไหมว่าพ่อแม่เขาตั้งใจกับการให้ชีวิตและเซลล์สมองของลูกเติบโตไปกับเมล็ดพันธุ์แห่งสติปัญญาที่เป็นความตั้งใจที่พ่อแม่ลงทุนให้กับเราตั้งแต่เรายังไม่เกิด แล้วมันทำให้เกิดการบ่มเพาะอย่างยั่งยืนที่จะให้ต้นไม้ที่ให้ร่มเงากับโลกได้อย่างสง่างามชีวิตเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาโปรดติดตามช่วงจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ที่ทำให้เรารู้ว่าพ่อแม่ให้ชีวิตพ่อแม่ให้ทั้งหมดของชีวิตนะจ๊ะไปชวนนะเพื่อนๆแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่และหลานๆทางบ้านด้วยว่าช่วงวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษามาปฏิบัติที่เสถียรธรรมสถานกันจ้ะเรามาอยู่ตั้งแต่ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ต่อวันอาสาฬหบูชามาอธิษฐานจิตกันเพื่อจะใช้พรรษานี้เป็นฤดูฝนที่เป็นฤดูกาลแห่งความงอกงามของเมล็ดพันธุ์ลูกธรรมะสวัสดีจ้ะ ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะสติมาปัญญาเกิด
ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋าธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า